สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้คุณก็อยู่กับผม SvelDoc แล้ววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนจากการเดินปกติให้เป็นอย่างนี้ครับ ซึ่งหลายคนคงจะงงว่าเอ๊ะมันมีได้ยังไงมันซื้อมาหรือเปล่าจริงไม่ได้ซื้อนะฮะคุณสามารถเปลี่ยนได้เลยนะฮะเพียงแต่คุณไม่รู้ได้ไงครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเปลี่ยนกันครับ ผมมาสักนิดโดยคุณต้องไปที่นี่ก่อนนะฮะผมจะพาไป ดูเหมือนจะเร็วขึ้นนะฮะจริงแล้วมันไม่ได้เร็วขึ้นหรอกครับมันแต่มันก็เท่ดีฮะดี คุณต้องมาที่นี่ก่อนนะฮะเอ่อ อะไรที่อย่างเนี่ยมันอยู่ชั้นสองของ
あら、いらっしゃい。
shop area นะฮะคุณกดตัว E ครับปึ๊บ
あら、
มันจะมีนี่เข้าโซเลนโซอะไรวะ
いらっしゃい。
ซาลอนอะไรเนี่ยนะคุณก็กดเข้าไปครับกดเข้าไปปึ๊บ รอแป๊บนึงฮะ ครับรออยู่ ครับพอเข้าคุณเข้าสู่หน้านี้ครับให้คุณ เลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะแล้วคุณจะเห็น นี่ครับท่าการเคลื่อนไหวฮะ นี่ แต่ก่อนเราจะเป็นรันนะฮะเป็นอย่างนี้ฮะให้คุณกดคำว่า hover นะฮะมันจะกลายเป็นไอพ่นแทนนะฮะอย่างนี้ฮะ ซึ่งนอกจากคุณจะเปลี่ยนไอพ่นได้แล้วคุณจะสามารถเปลี่ยนอื่นได้อีกนะฮะ ส่วนสีสีผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ อันนี้เครื่องประดับนะฮะ ก็จะมีพวกนี้ฮะมีพวกแว่นพวกอะไรพวกนี้เยอะแยะเลย มีหมวกด้วยครับคุณสามารถเปลี่ยนที่นี่ได้นะ สมมติผมเลือกก็จะเป็นหมวกขึ้นมาให้อย่างเงี้ยเว้ยไม่เอา <laughs> นี่คาวบอยโอ้โหแรงใจอันนี้อะไรผมอ๋อที่คาดผมนะฮะ แล้ว โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วมาเปลี่ยนดีกว่า นี่คือเครื่องประนี่คือเครื่องประดับหนึ่งฮะจะมีให้เลือกอยู่สี่อย่างนะสามสี่อย่างนะฮะคุณก็เลือกไปของคุณแต่ละอย่างนะ งั้นผมก็จะเลือกหมวกคาวบอยแล้วกันผมชอบหมวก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 เลยอะไรโอเคหมวกกดเลือกก็ไปที่สองฮะ เดี๋ยวที่สองคุณก็เลือกได้อีกแล้วคุณจะเอาอะไรนี่หูไม่เอาไม่หูด้วย มีหมวกแล้วอะไรที่เข้ากับงานดี เอา นี่กัน ไป ไม่ดูแปลกๆนะครับนี่หูฟัง นี่แว่นแว่นแว่น เอาว่านี่กัน แว่นเด็กแว่นนี้แหละโอเคก็เป็นที่สามคุณก็เลือกแล้วกันนะแล้วแต่ คือคุณ สามารถเลือกได้อย่างอิสระฮะตรงนี้ข้อดีอย่างหนึ่งก็คืออย่างนี้แหละเลือกได้ ไม่ค่อยจำกัดนะฮะ ตามสบายตามสบายของผู้เล่นนะฮะผมถุงแล้วกันอ่านี่อ่ะถุงนี้แล้วกัน อันนี้ส่วนรองอ๋อโอเค ตัวอ๋อ อืมเลือกได้ตามสบายเลยมีให้เลือกเอาดาวสีดำแล้วกันผมเปลี่ยนส่วนเสียงสามารถปรับได้เหมือนกันนะฮะจะเป็นอย่างนี้ฮะผมใช้เสียงสี่อยู่มั้ง นี่ฮะ
はっ たやっ。
や
มีให้เลือกอยู่ประมาณนี่อะไร
ふんはっ。
โอ้เยอะฮะ เดี๋ยวอันนี้สิบสี่ สิบห้า มีอยู่ประมาณประมาณสามสิบกว่าเสียงนะฮะแต่ผมชอบใช้ผมชอบเสียงหมายเลขสี่มากกว่าโอเค ส่วนตัว ตัวนี้ไอ้พวกนี้คือคุณต้องมีไอเทมก่อนนะถึงจะถึงจะมาปรับพวกนี้ได้นะฮะอันนี้อะไรเนี่ย แก้ไขร่างกายอ๋อคือถ้าคุณเห็นสีแดงหมายถึงคุณต้องซื้อฮะคุณต้องเสียเงินเสียเงินจริงมาเติมฮะซึ่งผมไม่อยากเติมเท่าไหร่ เติมไปแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรฮะอันนี้เป็นการใบหน้า เลือกเลือกส่วนหัวฮะมันคือการเลือกส่วนหัวนะ ถ้าคุณเลือกหัวนี้คุณสามารถปรับสีตาคิ้วหรืออะไรนี้ได้ฮะแต่ผมชอบหัวหุ่นยนต์เอาหัวหุ่นยนต์ โอเคครับ แล้วพอคุณปรับทำการปรับแต่งเสร็จอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วก็คุณกด
またいつでもどうぞ。
ยอมรับ แล้วมันก็ขึ้นมาขอบคุณที่ใช้บริการนะฮะอ่ะปิด แล้วเราก็กลับไปที่ shop นะ shop area <coughs> เรามาดูกันนะครับว่าเป็นแบบไหนนะฮะ ระวังนะนี่มีฝนตก ถ้าคุณสังเกตนะมันจะเคลื่อนตามเมาส์เรานะฮะ แต่ <laughs> ตอนแรกผมก็งงว่ามันจะเคลื่อนมาทำไมมันทำไมอยู่ตรงเมาส์อย่างเดียวเลย <laughs> โอเคครับรอสักครู่นะนี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้เลยแหละครับโอ้ยกระตุกกระตุก นี่ครับแล้วพอเราบินป๊าดนั่นแหละ สำหรับใครที่ไม่ชอบมุมมองนี้สามารถกดตัว Z นะฮะมันจะกลายเป็นมุมมองอย่างนี้ครับตอนแรกผมก็ยิงไม่โดนตัวอะไรเลยสักทีนะครับพอกดตัว Z ก็เป็นอย่างนี้ถึงจะอืมมันยิงดีเหลือเกินนะฮะ โอเคครับสำหรับเรื่องชุดนะฮะคุณสามารถมาซื้อกับ
どんなコーディネートにしますか？
ผู้หญิงคนนี้ได้นะฮะพอกดไปก็กดซื้อไอเทม ซึ่งมันจะเป็นไปตามคลาสของแต่ละตัวนะฮะ สมมติถ้าผมกดไปมันก็ไม่เด้งนะฮะ นี่ครับพวกที่เด้งก็จะเป็นพวกนี้ชุดหุ่นยนต์ ซึ่งแล้วแต่ความสะดวกถ้าใครชอบยังไงก็แล้วแต่เลยแล้วกันนะฮะ
またいらっしゃってくださいね。
นี่ครับผมชอบตัวนี้มากเท่ฮะ <laughs> โอเคครับ กดตัวเส้นมาดูกันดีกว่า เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ขออธิบายไว้เพียงเท่านี้แล้วกันสวัสดีสวัสดีครับ